แล้วเพื่อนต้องขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันออกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วมันจะเข้า
เดี๋ยวมิ้นเลยครับ
โอเคครับ
ค่ะ
ได้ครับ
นี่เอาใจแม่ยายใช่ไหมคะ รู้ใจค่ะ รู้ใจว่าที่เจ้าสาวค่ะ และรู้ใจแม่ด้วย เพราะเราสองคนจะเยอะนิดนึง
เยอะในการแต่งตัวนะ
แต่งตัวค่ะ แต่งตัวเท่มาก
ใช่เท่มากเลยครับ
รู้สึกว่าจะหล่อกว่าเจ้าบ่าวไหม เจ้าบ่าวไหม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วนะคะ อ้าวโผล่ผิดทาง
มาทางนี้
มาทางนี้ก็ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นหน้าแม่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่สูทเราเป็น fitting วันแรก ที่เราเคยพูดไปในคลิปที่แล้วคลิปที่เราไปซื้อรถจำได้ไหมว่า เราไปวัดตัวแล้วก็แอบสั่งสูทไว้แล้วสำหรับตัด เอ๊ะสำหรับอะไรนะ pre wedding เออวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้จะเป็น first fitting ของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่คุณผู้ชายจะไปวัดตัวนะคะสำหรับงานเช้า
ใช่ค่ะนี่ดูนะแม่เกาะเนี่ยนะคะเหมือนเป็นลูกยังไงก็ไม่รู้เหมือนไม่ได้เป็นแม่นะเนี่ย เดี๋ยวตามกันไปนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน Rams เลยนะคะ นี่จะ first fitting ของเราแล้วนะ วันนี้เราก็เลยพาทุกคนมา fitting ไปพร้อมๆกับเรานะคะ แล้วก็วันนี้คุณผู้ชายเขาก็จะมาวัดตัวนะคะสำหรับงานเช้าใช่ไหมแล้วก็มาเลือกผ้ามาเลือกอะไรอย่างนี้ก็มาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากเพราะอยากเห็นสูทมาก ไปค่ะทุกคนก็เดี๋ยวตามเข้าไปกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีรอบ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิป
ได้เลยครับ
แม่ที่มาหล่อกันเลยนะ
มาเตรียมตัวก่อนครับ รู้ว่าแม่อูกับเพื่อนต้องมาเต็มแน่นอน
มาค่ะเดี๋ยวเราไปลอง
ขอทำหน้าสวยหน่อย
สูทหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะมีเสื้อเชิ้ตกับกางเกงนะครับ แล้วเดี๋ยวแจ็คเก็ตมารอข้างนอก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวสอดเสื้อข้างในกางเกง
ได้
เพื่อนปกติใส่ส้นสูงไหมครับกับ
ใส่ค่ะ
ใช่ไหม
มันกี่นิ้วครับ น่าจะถ้าจากชุดนี้น่าจะสัก
4
4 นิ้ว
ผมเหลืออะไรเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
3 นิ้วครึ่งใช่ไหมครับ
อันนี้มันต้อง
เอาหล่อเลย
3 นิ้วครึ่งประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ
ปลายแขนเสื้อสวยเลยครับ
ใช่ ไซส์นี่ก็โอเคแล้ว
โอเคไหมครับเอวไม่แน่นเกินไปใช่ไหมครับ
โอเคมากมันดูเอวเล็กด้วย
ครับได้อย่างนั้นเดี๋ยวลองแบบติดกระดุมคอก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมลองติดแบบแค่2 เม็ดดูเพราะยังไม่รู้ว่า
ได้
อือหือ
จะพระเพื่อนอยากจะใส่แบบ ลุคที่จะถ่ายอันนี้ถ่ายพรี wedding ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เต้จะใส่ประมาณไหนเหรอครับ
เอาจริงผมยังไม่รู้เลย
เต้ เต้ก็ยังไม่รู้เลย
รอดูชุดเขาอยู่เนี่ย
โอเค
ไม่น่ารักจังเลยอ่ะ
เออผ้าดีมาก
อันนี้ตั้งใจให้แบบเป็นแบบ oversize ลายใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมเท่เท่
แล้วก็ปก
เท่มากเลยอ่ะ
อกปกแบบ extra ใหญ่เลย
ใหญ่
อื
อืมใช่ไหม
มเท่มาก
ๆใช่เท่มากเลยครับ
เนาะ
รู้สึกว่าจะหล่อกว่าเจ้าบ่าวค่ะแม่ว่าที่เจ้าบ่าวไหม
ติด
เจ้าบ่าวลำบากแล้ว
ไม่เดี๋ยวว่าที่เจ้าบ่าวต้องไม่แพ้กันลูกเดี๋ยวให้พี่เขาออกแบบให้ ดีเลยค่ะมันดูทันสมัยอ่ะมันดูทันสมัยมาก
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันคือตัวเขา
มีช่วงตัวเก็บได้อีกนิดนึง
เก็บอีกนิดนึง
แม่ว่าเอาเข้าอีกนิดนึงเพราะน้องเขาอยากจะผอมลงกว่านี้อีก
ตัวเล็กใช่
ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ แต่ไหลทิ้งเอาไว้นะครับให้ดูแบบ oversize
ค่ะดีค่ะ
ดีแม่ชอบแม่ชอบเห็นไหมคะเราเลือกร้านถูกไหมคะ รู้ใจค่ะรู้ใจว่าที่เจ้าสาวค่ะและรู้ใจแม่ด้วย เพราะเราสองคนคือจะเยอะนิดนึง
เยอะในการแต่งตัวนะเรื่อง
เยอะในการแต่ง
สนุกครับสนุก
มาก
ตัวค่ะแต่งตัว
เป็นโจทย์ที่สนุกเลยครับ
ใช่มาอย่างเงี้ยสนุก
ใช่ไหมคะลูกใช่ไห
ใช่ครับ
มากมันมากเลยครับ
มอืม
เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครๆจะมาแต่งอย่างนี้ก็ได้อะครับ
อื ม
ตัวดูตัวเล็กเลย
ดีดีค่ะ
แล้วพระเพื่องก็คือกะว่าจะลงอีกเยอะเลยไหมครับหรือว่า
ลงอีก3 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
3โลใช่ไหม
3โลค่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งกันอีกหลายรอบอะนะแม่ว่า
ใช่ใช่ได้เลยครับได้เลยครับ
ใช่เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะฝากเอารองเท้ามาด้วยเผื่อจะ
ได้
ได้
ได้ดูความ
ค่ะ
ได้
สูง
อ่า
หนูท่องไว้แล้วด้วยนะว่าเดี๋ยวต้องเอารองเท้ามา
<laughs>
อย่าลืมอืม
อย่างนั้นเดี๋ยวลองอีกลุคไหมครับลองถ้าเกิดเป็นแบบใส่เป็นแบบเอาปกออก
อืม
ได้
เป็นแบบเปิดปกอะไรเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะเอาเดี๋ยว
ดีก็ทำอย่างนี้
อืม
แต่นี่ก็เท่นะแม่ว่า
ต้องเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
กดอีกสักหนึ่งเม็ด
มันก็ดูไม่ตัน
ใช่ครับจะได้ดูไม่
จะได้แบบ
ไม่ตัน
ตันใช่
ตัด
เปิดเปิด
มันดูไม่ตัน
แล้วก็ไม่ต้องติดกระดุมไปปล่อยเลยครับอย่างเงี้ยไปปล่อยเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เท่
เออนี่ก็เท่
อ่า
อืม
ลูกนี้ก็ดี
ใช่ครับ
ใช่ไหม เท่
แล้ว
พูดเองเท่
ก็โปรดสังเกตเจ้าของร้านสิคะ โอ้โหเท่มากเพราะนั้นมั่นใจได้ถึงได้เลือกไงคะ
ขอบคุณครับ อันนี้ลายนิ่งที่เลือกนะครับเป็นลายม้า
ไลนิ่งที่เลือกนี่ข้างใน
ลายม้าครับผม
อืม
ให้ดูความ detail
ดูรายละเอียดดูรายละเอียด
อันนี้เป็น first fitting นะครับ
อ่
ใช่
ยัง
า
นี่เป็น first fitting
เป็น fitting แรกอยู่
เท่มาก
ยังมีเศษได้อยู่
เดี๋ยวทุกคนจะงง
อ่า
โอเค
ออกมาดีค่ะ
เรียบร้อย
ได้ครับเอาเพื่อนคิดว่าความยาวกางเกงน่าจะได้เนาะเพราะว่าเนาะ
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วแหละพี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่งแบบใส่ส้นสูงมันก็ประมาณ
โอเค
เดี๋ยวงวดหน้าเอาส้นสูงมา
นี้แหละ ใช่เอาส้นสูงมาแต่
ได้ได้ได้
งวดหน้าส้นสูงมา
คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว
โอเคได้เลยครับ
ทรงชอบเลยใช่ไหมครับ
ชอบเลยค่ะ
โอเค
เท่มากค่ะลูก
เนาะ
ถ้าแม่ผ่านนี่คือผ่าน อ่า
โอเค
โอเค
โอเคได้
โอเค
ครับ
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 มา
เดี๋ยวเอาส้น
ถอดแจ็คเก็ต
เดี๋ยวว่าที่ลูกเขยนะคะ วันนี้ว่าจะมาปรึกษาแล้วก็จะมาตัดชุดค่ะ อันนี้ของลูกเป็นชุดอะไรนะคะกลางคืนหรือ
เป็นชุดงานเช้าครับ
อ๋อเป็นชุดงานเช้า เดี๋ยวมาปรึกษา
ก็คือเนี่ย
พี่นะ
มีดูคร่าวๆเป็นแนวนี้
โอเค อ่า โอ้ two-tone
ใช่ two-tone ครับผมใช่ครับ ประมาณนี้
ได้เลยครับ
แต่ว่าคงเอา budget แบบประมาณ5-6 หมื่นนะไม่ถึงแบบ
เอางี้เอา budget 50,000เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ใส่
ผมไม่ค่อยได้ใส่สูท
สูทลูกเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ปีนึงเนี่ยครั้งหนึ่งมั้งอะไรอย่างเงี้ยบอก budget ไปเลย
แบบพอประมาณ
แต่แบบน้องเขาเพื่อนเนี่ยคือเขายังออกงานอีเวนต์กับแม่ไงเราจะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ต้องเกรงใจบอกงบพี่ก็ไปเลย
พี่ว่าก็ได้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือเอาแจ็คเก็ตเนี่ยมาใส่ลำลองได้
ใช่ใช่
เผื่อไปเมืองนอกอะไรเงี้ย
ที่เลือกโทนนั้นนะเพราะว่ามันสามารถไปใส่ต่อได้
ซึ่งอย่างผ้าตัวเนี้ยมันจะเป็น summer ซี่มันจะแบบใส่ได้ all season จริงๆ อย่างบ้านเราเป็น ประเทศที่ร้อนใช่ไหมครับ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยมันก็จะระบายอากาศได้ดี เวลาเราไปเมืองหนาวตัวเนี้ยมันจะมีแบบมันจะมีแคชเมียร์อยู่ด้วย ซึ่งมันก็จะใส่แล้วมีความอุ่น
ถือว่าเป็นแบบมี แบบหลาย purpose ได้เลยครับ ใส่ได้หลายแบบ
แต่กว่าจะไปเมืองนอกอีก5 ปีนะแม่
5 ปีเลยเหรอครับ
จริงแม่มีความรู้สึกในความรู้สึกของแม่
ได้นะครับ
สรุปว่าเป็นอันนี้เป็นกางเกงใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นกางเกง ส่วนตัวนี้เป็นสูทแจ็คเก็ตสูท
สูท โอเคแล้วก็เหลือเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
เมื่อกี้เห็นใน
แล้วเป็นยีนเหมือนแบบ
เชิ้ตคุณใส่สีอะไร
อยากให้พี่เขาช่วยเลย
ของพระเพื่อนสูทเป็นสีอะไรอะครับ
สีขาว off-white ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขาว off-white แต่นี่กำลังเลือกอยู่ระหว่างเป็นวูหรือไม่ก็เป็นลูกไม้ทั้งชุด
แต่คิดในใจคิดว่าอยากได้วู
เนี่ยเขาจะเอาวู
เท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่หมูเขาก็จะมีลูกไม้อะไรข้างในแพรมๆออกมาให้
โอเค
เออเรียบดีกว่าครับ เดี๋ยวกลัวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเด่นกว่านางเจ้าสาวป่ะ
เดี๋ยวจะดู casual กว่าเจ้าสาว
แต่จริงๆตัวในไม่จำเป็นต้องตามนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันต้องอิงตามเขาอ่ะ
แล้ว
อันนั้นแค่แบบเป็น reference ให้ดู
ตัวนี้ก็สวยนะครับ ที่เป็นลายทางนิดนึงใช่ครับ จะได้ดูมีอะไรหน่อย
จะเป็นลายทางตัวนี้
อืม
อ๋อครับ
ตัวไหนตัวนี้
นี่แต่ทางนี้
ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวย อันนี้จะทางใหญ่กว่า อันนี้นิดนึงก็จะดูโบกว่านิดนึง
อันนี้ดูชัดกว่า
อืม
อืม
อันนี้อยู่ที่แบบชอบชัดหรือยังไง
อืม
<laughs> จริงๆถ้าส่วนตัวชอบอันนี้ครับใช่มันจะได้ดูมีอะไร
อันนี้ไหม ชอบอันนี้เนาะแม่ก็ชอบอันนี้ อ่า
ตอนนี้มันดูไม่
มันเรียบไปเออ
ชัดเท่านี้
ครับ
กลืนกลืน
แล้วเดี๋ยวมาเล่น detail ปกให้ปกมันตั้ง แล้วก็เป็นปกใหญ่นิดนึง
อืม
ให้มันแบบดูแบบดูดีอะไรเงี้ย
ได้เอาตัวนี้ครับ
เร็วมากค่ะ
รีบเลือก
<laughs>
ให้ผูกเนคไทด้วยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวตัวเลือกเยอะ
ดีครับผมว่าดีกว่า
อ่า แล้วต้อง เดี๋ยวนี้ไอ้ผูกทรงแบบพวกพี่เขาด้วยไหม
อืม
เนี่ยฮะเดี๋ยวให้พี่เขาเลือกเลย
พี่ต้องดูให้น้องด้วยนะศกแล้วก็ผูกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ ได้ได้จริงๆอยากจะให้เป็นอีกลุคหนึ่งสำหรับเป้อะครับอาจจะใส่เป็นปกคอหลามชิดแล้วมี collar bar จะได้ดูแบบมีจิวเวลรี่นิดนึงแต่ไม่ได้เยอะเกินไป
อ่าฮะ
ครับผมทีนี้พิธีช่วงเช้าอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ จะต้องมีถังแตมีพิธีแบบเป็นจีนเหรือไทย
มีจีนไทยค่ะ
ตอนเช้าก็แห่ใช่ไหมแห่ขันหมาก
แห่ขันหมากแล้วก็มียกน้ำชา
ขันหมาก ยกน้ำชา
ครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่อะเวลาถังแต้อะท่าที่ผู้ชายจะทำไม่เป็นคือท่านั่งพับเพียบ
เที่ยว
อาจจะต้องให้เต้ฝึกนั่งพับเพียบนิดนึงส่วนใหญ่เวลาแบบมีแห่ขันหมากหรือว่ามีแบบถังแต้ช่วงเช้าพี่อะอยากจะให้ลูกค้าใส่เสื้อกั๊กข้อหนึ่งก็คือบังพุงเราเวลาเรานั่งพับเพียบอะพุงจะปิ้นแล้วก็เสื้อเชิ้ตจะเวลามันยับอะเวลาถ่ายรูปมันจะไม่สวยถ้ามีเสื้อกั๊กก็จะดีเหมือนกัน
อ๋อ
แต่พี่ว่าเสื้อกั๊กอ่ะเดี๋ยวรอชุดพระเพื่อนก่อนดีกว่าว่าประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกัน
ได้
ครับกลัวเดี๋ยวแบบชุดแบบ จะหลุดธีมไปนิดนึง
อ่าหลุดธีมค่ะ
ครับผม
ที่เมื่อกี้บอกครับ collar bar คือตัวนี้ครับเอาไว้ใส่ด้านใต้ อย่างเงี้ยครับ ให้มันดูมี detail มีจิวเวลรี่นิดนึงจะได้ดูหรูขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าชุดของเต้ดูแบบ
casual
casual นิดนึงด้วยสีด้วยอะไรเงี้ยมันดูแบบ
อืม
คือเหมือนผมมาชอบแบบแนวแบบ
สนุกสนุกหน่อย
casual ไม่ชอบ formal
ใช่
อ่
เกินไป
แต่จริงๆใส่อันนี้เข้าไปนิดนึงอะครับมัน
าครับ
อ่า
ก็ดูแบบดูมีอะไรขึ้น
โอเค
อืม
แล้วก็ใส่ suspender สีดำนิดนึงเผื่อแบบตอนช่วงขยับตัวเปิดเปิดอะไรเงี้ยมันก็เห็น
อ่า
detail ข้างใน แล้วก็เป็นแบบ bow tie ห้อยก็ได้ครับ แล้วก็ ปลดกระดุมหน่อยให้เป็นแบบ casual แบบสัก2เม็ดให้แบบเหมือนแบบ relax แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูน่าจะสนุกดีแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้แก
ดูเข้ากับชุดด้วยอะไรเงี้ย
ไป explore กัน
อืม
น่าดีนะครับแล้ว
เออลองเทลดู
long tail ก็ใหม่ด้วย เพราะว่าตอนนี้คนก็จะใส่แต่ทักซิโดแต่ยังไม่มีใครไปถึง
อ่า
long tail อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แรก ๆ เลยที่
ใช
นี่
่
อืม
ไป
สไตล์ผมไปถึงง่ายปะ
ได้ได้ครับได้
<laughs> ได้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 
กลัวไม่ถึงมากเลย
ดูไม่ถึงนะ
ได้ได้ได้
ตัวนี้อยากจะลองขึ้นแขนแบบให้เข้าแบบแขนย่นๆนิดหนึ่งคือตัวนี้ก็จะแบบเอาไปใส่ต่อ casual ได้เลยอะครับ
อืมได้ครับ
ครับพี่ว่าเล่น detail ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเราไม่ต้องให้มันหรูเราเน้นให้เป็นตัวเต้ให้มากที่สุดดีกว่าเอามาใส่แล้วรู้สึกว่ามั่นใจ
ได้ ใช่ใช่ไม่อยากให้มัน formal เกินไปพอมันใส่กันแล้วมันรู้สึกแบบ
สบายๆหน่อยอะไรเงี้ย ได้
เกรงใช่ไหม
ใช่มันเออคือ formal เกินไปอยากให้มัน casual
อืม คือตัวเนี้ยพี่อยากจะทำออกมาให้แบบเออเป็น เผื่อเป็นชุดเก่งแจ็คเก็ตเก่งของเต้แบบมีอะไรนึกอะไรไม่ออกใส่ตัวเนี้ยคือมั่นใจ
อืม
ครับผม
ดีครับ
แอบให้ดูชุดงานกลางคืน
อ่า
เผื่อแบบว่าเป็นไอเดีย
โอเค
อ๋อ
โอเค เท่อะ
อันนี้คือผ้าดิบค่ะ
นี่ผ้าดิบ
ยังเป็นผ้าดิบอยู่ยังต้องประโบอะไรขึ้นไปอีกเยอะแล้วก็ผ่าขึ้นไปอีกเยอะค่ะ
อืม
รองเท้าคือคู่นี้เลยไหมครับ
อืม
ใช่
โหเท่มากเลยอ่ะ
อืม
เหมือน
หมดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วเลย แอบให้ดูเป็นไอเดีย
อันนี้คือผ้าดิบค่ะผ้าดิบ
อ่า
ว่าเจ้าสาวประมาณนี้
อืม
เท่จริง
ถ้าชุดเช้าก็คือน่าจะเรียบๆอารมณ์นี้เลย
อ่า
อืม
อันนี้ก็พี่หมูเหมือนกันนะครับ
ไม่ค่ะ อันนี้วาทิพิธีค่ะ
อ๋อโอเค
นี่เป็นน้ำตาลน้ำเงินก็สวยนะครับ ก็จะ match ง่ายเนี่ยครับเป็นโทนพวกนี้ก็สวย หรือไม่ก็เป็นสีแซลมอนก็น่ารักดี สีแซลมอนก็สวย
อืม สีเขียวมีสีเขียวเนี่ยมันจะเข้ากับน้ำตาลเมื่อกี้มี่พูดก่อนเลยว่าเอาเขียว <laughs> ใช่เห็นพี่เขาไงเพราะว่าโทนเสื้อพี่เขาเนี่ยจะคล้ายๆเต้เพราะฉะนั้น
อืมอันนี้เป็นชิ้นใหญ่ของเขียวมิ้นท์ เขียว ก็ส้ม
ได้
มันออกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์แล้วมันจะเข้า
เดี๋ยวมินเลยครับ
โอเคครับ
ใช่ใช่
<laughs> ได้ครับ
<laughs> นี่เอาใจแม่ยายใช่ไหมคะ
เลือกแบบเลือกสี
อันนี้เป็นน้ำตาลกับแซลมอนครับ
เฮ้ย
<laughs> อ่า
เออ
เห็นไหม
ก็สวย
หวานหวาน
ก็มันก็จะเป็น
เออ
ตัดกันหน่อยลูก
ครับ
จบเลย
เขียวแล้วกัน
น้ำตาลเขียวเชื่อมี
โอเค
โอเคติดกันเลยนะครับ
ติดกันเลยเนาะ
แล้วตัว P เป็นตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวพีใหญ่กับทีใหญ่ไหมครับ
ทีใหญ่ทีใหญ่
P ใหญ่
เนาะ
โอเค
โอเค
ได้ครับ
โอเค
ครับเพื่อนต้องขึ้นก่อนได้
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อยู่แล้วมันสตพอยู่ เนาะลูกเนาะ
ครับส่วนกางเกงก็จะเป็น side belt แบบนี้นะครับแล้วก็
ได้
ด้านหน้าก็จะมีจีบสองจีบนะครับผมแล้วก็ตรง เอวด้านหน้าจะเป็นเอวป้าย
ครับ
เลื่อนมานะครับ
ไปขายยังไงครับเบิ้ลนะ
ไปขาเบิ้ลครับ
ไปขาเบิ้ลครับ
ชอบ
อาจจะขาเต่อนิดนึงไม่เต่อมากเพราะว่าเดี๋ยวเต่อเยอะก็มันยิ่งทำให้ขาสั้น
ครับนี่ครับเดี๋ยวเขาทำให้สุก PT
เดี๋ยวเราโลโก้เราก่อน
เอาเอวก่อน
โลโก้เราเท่
ดูดิผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงอีก detail
โอ้
ใช่ครับ <laughs> เจ้าสาวก็ชอบบ่นครับว่าแบบเอ๊ะทำไม detail เจ้าบ่าวเยอะกว่าเจ้าสาว
เยอะ
<laughs> ชุดเจ้าสาวยังไม่เยอะขนาดนี้
อย่าง cufflink ก็สามารถทำเป็นแบบเหมื
ป้าย
นี่ดูพี่เขาสิคะครับ
อนยังไงเนี่ยพี่ก็จะใส่เป็นแบบ wording เกี่ยว memory ของวันของ
อื ม
เนี่ยแบบเนี้ยสวย
เราอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นโลโก้งานแต่ง
อืม
ก็เอาตัวโลโก้ตอนนั้นจะเป็น JM
อ่
อืม
ก็เลยขึ้นมาจะมีโลโก้ใหญ่ๆกับมีตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
า อ่าเท่ อืม
ลอง
เท่มากค่ะ
จัดไปครับ
จัดไป ไหนลองใส่อีกข้างสิ อยากรู้ว่าจะสูงขึ้นเท่าไหร่
เป็น 177
177เอาแม่
จ๋า
สูงขึ้นเป็น 177
เออ โอเค งดงาม
อ่าโอ้
โอ้ยดูดีเลย
อันนี้177ครับ
แต่อันนี้คือข้อดีคือคนจะดูไม่ออกครับว่ามันเสริม
อ่า เพราะมันเสริมอยู่ด้านในแล้วใช่ไหมลูก
ด้านในเลยครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไมมันไม่สูงขนาดนี้เนี่ย
ทันมาทัน
<laughs>
เนี่ยสีคุณ
อย่างนี้ต้องใส่
ไม่ยอมกินนม
ตอนเด็กนี่ลูก
ทุกวันแล้วครับ
ไปทานนมอะไรนะทานนมหวานทานนมช็อกโกแลต
ทานนมช็อกโกแลต
แล้วน้องชายสูงมาก
อ๋อเหรอครับ
พี่ชายสูงมาก
เอ้าเหรอ
อ๋อเหรอครับ
มีคนจะทานนมช็อกโกแลตบอกโอ้ตัวนี่จริงๆเลย
เนียนไหม เนียน
แต่ตัวเนี้ยต้องใส่สักประมาณ1 week จะเริ่มชินเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายเหมือนเราเขย่งตลอดเวลา week แรกจะรู้สึกแปลกๆแต่ถ้า
มันเหมือนออกกำลังกายอะครับต้องออกให้กล้ามเนื้อมันชิน
ชิน
โอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับการมาวัดตัวนะคะ แล้วก็ของเราก็มา first fitting นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับเราเยอะๆนะคะ ว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างเห็นเรา fitting ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็ช่วงพฤษภาเลยเนาะว่าของเต้ออกมาจะเป็นยังไงนะจ๊ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามจนถึงท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย